วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับทุกคนอยู่กับผมแน็กแจ็คสไตล์เช่นเคยนะครับ ตานี้ก็เจอคนทั้งหมด 3 เจอคนทุกบ้านเลยนะครับ เกมนี้ ก็คือช่วงนี้นะครับ มันมีจังหวะที่เรากดแล้วเราจะไม่เจอคนด้วยนะ ก็คือเจอบอทนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าการที่เราเล่น carano ตอนนี้คือคนมันน้อยลงมากๆนะครับ ทุกคน คนน้อยลงมากๆเลยนะ เอาจริงๆ สมุดเขียวชิ้นแรกเหรอ ทำไมตานี้มันจบหนึ่งง่ายจังอะ <laughs> ขิงนะ อันนี้ขิงจองของจริงนะทุกคนนะ ทำไมตานี้มันจบหนึ่งง่ายจังทุกคน ผมได้สมุดเขียวชิ้นแรกแบบนี้ จะไปรอซอสอะไรอะครับ หนึ่งแม่ง easy เลยดิ จังหวะนี้ สบายสบายอุ้ย ชิบหายแล้วแม่งมีสมุดเหมือนกัน อ้าว เรียบร้อยเลย โหสวยจัด โหสวยจัดเลยทุกคน โหฟอเรนติโน่แม่งฉลาดเว้ย มันไปแทงตัวขวา เอาเรื่องทุกคน ของแท้ โอเค อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราควรซื้อเอมเมอรี่หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าเอมเมอรี่ไม่เก่งนะ เอเมอรี่ไม่เก่งนะครับ ปล่อยไปดีกว่าเล่นแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวพอจบรอบนี้เราลงรอเรียกลงไปนะครับ คิดว่าน่าจะพอไหวแล้วนะณตอนนี้นะครับ รอเลี้ยวน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคโหโบเคนว่ะ เฮ้ย เอาโหสวยดิ เฮ้ย โอเค แทงก่อนได้ปูด ล้อเล่นนะครับทุกคน แทงก่อนได้เปรียบนะ สวยงามครับ ชนะต่อเนื่อง2ครั้งมา เจอคนขออนุญาตทำเลือดร้อยหน่อยได้ไหมทุกคน ช่วงนี้ผมกำลังตามหาเลือดร้อยอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเลือดร้อยมาโคตรจะนานแล้วนะครับ โอเค อันนี้ได้เราเรียกไปอีกตัวหนึ่ง ลงไวโอเลต2ดาว คิดว่าน่าจะไหวนะ คิดว่าน่าจะไหวนะครับ น่าจะไม่นิ่มนะตาเนี้ย แต่ผมงงว่าบีดมัน โอ้โหผมมองว่าบีดมันยังเก่งอยู่เลยอะ เผ่าถามว่าเผ่าอะไรที่มันเก่งตอนนี้หรอผมว่าเผ่าบีดอะเก่งแล้วก็เผ่าสีซับ Battle Mage อะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้เล่นได้หมดเลยครับ อันนี้แพ้ว่ะทุกคน แพ้ละผมขายเฮเลนไปตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเงินมันไม่30นะ จริงๆไม่น่าแพ้เลยทุกคนแต่ผมงงว่าไอ้มวย2ดาวตัวใหญ่เนี่ยมันทำไมมันเกรียนจังวะ รู้สึกว่ามันเก่งกว่ามวยปกตินะครับรู้สึกได้เลยสัมผัสได้เลยว่ามันเก่งกว่ามวยปกติ โอเค เก่งกว่ามวยปกติแล้วไงอ่ะก็เดี๋ยวก็รู้เกมเนี้ย ฮายาเตะฮายาเตะตอนแรกลืมมองไม่เห็นทุกคน ผมมองไม่เห็นฮายาเตะแต่ตอนนี้ผมเห็นละ งานเนี้ยเต็มเครื่องบอกเลย เต็มเครื่องแน่นอนครับทุกคน แทง โอเค ได้เม็ดว่ะ แสดงว่าสมุดเขียวไปให้ฮายาเตะแล้วก็เม็ดให้ฟอเรนติโนโอ้เย่ แอนเนต1 2 3โอ้โห แบบนี้ทั้งวันยังได้ เข้าใจว่าทุกคนแบบนี้ทั้งวันยังได้ เดี๋ยวดิโอเคโอ้โหไหวชิวว่ะทุกคน ตอนนี้ชิวเลยนะไม่น่าแพ้ใครนะครับ อันนี้ผมใช้หมากดาวล้อมเดือนขึ้นหน้านะ น่าจะโหดอยู่นะหมากดาวล้อมเดือนขึ้นหน้านะครับ โอเค ยิงโอ้โหไวโอเลตมันยิงไม่ดีอ่ะทุกคนมันยิงค่อนข้างที่จะแบบไม่โดนจุดอ่ะ เรียบร้อยทุกคน ผมว่าผมไม่น่าแพ้ใครแล้วนะทุกคนมีฮายามีฟอร์เรนมีตัวนู้นตัวนี้นะครับ แต่ผมยังงงอยู่ว่าทำไอตัวไอมวยที่มันได้เราได้มา2ดาวต้นเกมเนี่ยมันช่วยอะไร เมื่อฮีโร่ศัตรูถูกสังหารจะทำให้ฝ่ายเราที่อยู่ใกล้รับเอฟเฟกต์การรักษาไม่ดี ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด2ตัวได้รับร่างคาถาแยกเงาพันล่างนะ อันนี้ดี แยกเงาพันล่างเนี่ย มั้ง แต่ผมมองว่าดีอะทุกคนมองว่าไงอะฝากคอมเมนต์ที คาถาแยกเงาทุกคนว่าดีไหม แต่ผมมองว่าดีนะไอแยกเงาพันล่างอะผมว่ามันใช้ได้เลยนะ เนี่ยมันจะ อะไรวะ นั่งติดอ่างเงี้ย มันจะแยกร่างมวยเว้ยคือถ้าเกิดเรามีเม็ด2อันอะน่าเล่น ไอแยกร่างอะผมพูดจริงถ้าเรามี2อันนะ โหชิบหายแล้ว โหแพ้ว่ะทุกคน โอ้โหไม่น่าเลยคือเราไปวางตัวติดกันเกินเว้ยพอวางตัวติดกันเกินปุ๊บมันแทงสองพอมันแทงสองเสร็จเราแพ้เลยไง อันนี้อาจจะต้องวางตัวใหม่นิดนึงนะครับ ก็ตามยถากรรมครับตอนนี้ ทำเองโดนเอง ผมไม่รู้จะวางตัวยังไงเลยวะ แม่งมีฟอเรนติโน่2ดาวกันเต็มเลยครับเกมนี้ วางไงก็ได้ครับอย่าให้มันกระทบทีมเราก็พอผมว่านะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ไม่รู้จะวางตัวยังไงเลยเพราะว่ามันมีทั้งฟอเรนติโน่2ดาวดาวเดียวเต็มไปหมดนะ เนี่ยผมมีร่างแยกนะครับ เรามีร่างแยกนะเนี่ยร่างแยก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  นี่นี่นี่พลังของร่างแยกรู้จักเปล่า เฮ้ยดีนะเนี่ยร่างแยกอ่ะมันเหมือนมีตัวเพิ่มขึ้นมา2ตัวนะครับ โอเค ขึ้นเวลดีป่าวะยังนะยังนะรอก่อนนะครับ รอเลี้ยวคิดว่าขายทิ้งดีกว่า ไม่น่าได้ใช้รอเลี้ยว เฮ้ย อยากลองเล่น6 Battle Mage ว่ะยังไม่ได้ลองเลยทุกคน ขายบีดทิ้งแล้วเล่น Battle Mage ได้ไหมวะอยากลองว่ะ เดี๋ยวเก็บตัวก่อนครับเก็บรอเลี้ยวตูเลนใหม่นะต้องเก็บอะไรบ้างวะ รอเลี้ยวตูเลน มวยไม่ต้องขายใช่ไหมรอเลี้ยวตูเลน2ตัวโอเค ใช้ได้เลยใช้ได้เลยตานี้ใช้ได้เลย เอาไปกินครับฮายาเตะดาวกระจายโอเค let's go ทุกคน ไปกันต่อ ตานี้สบายๆเลยเว้ย เฮ้ยคาเฟนี่น่าเล่นนะเนี่ย เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนคาเฟนี่แม่ง ถามว่าต้นเกมถ้ามันมีตัดเลือดมันก็เก่งแหละ ไอมีคนพิมพ์บอกผมว่าพรสวรรค์ที่มัน ตัวละครตาย15ตัวได้ไอเทม1ชิ้นอ่ะผมลองใช้ทำไมผมได้ไอเทมแค่ชิ้นเดียวเองวะทุกคน คือผมได้แค่ครั้งเดียวนะมันไม่ได้ได้เรื่อยนะเว้ยมันได้แค่ครั้งเดียวเอง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมว่ามันโกงมันเป็นพรสวรรค์สีฟ้าผมก็เลยมองว่ามันน่าจะไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ โอ้โหตานี้แม่งมีทั้งทอยมีทั้งอะไรอีก GG ว่ะทุกคนเกมเนี้ยคือมันง่ายอ่ะ ผมมันเล่นง่ายนะ เอาจริงๆตัว5บาท เซเลก้า ผมว่าแม่ง easy เลยแหละตาเนี้ย ตื่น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  ตื่น ประมาณนี้แล้วกันครับ ไม่รู้ จะวางตัวแบบไหนนะคือสุดท้ายแล้วอ่ะผมต้องไป คือต้องไปดูพรสวรรค์สุดท้ายอยู่ดีนึกออกปะตอนนี้เงินเราขึ้นเวล6เงินเราเหลือ66ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่นะครับ ถ้าจะเล่น Battle Mage ก็ อาจจะยังมีโอกาสอยู่นี่กระถาแยกล่างทุกคนดู นี่กระถาแยกล่าง จะโกงหรือไม่โกงดูตรงนี้เลยจะโกงหรือไม่โกงดูตรงนี้เลย จะโกงหรือไม่โกงดูเซเลก้า2ตัว เซเลก้า2ตัว เซเลก้า2ตัว เซเลก้า2ตัวเป็นไงครับเรียบร้อย สวยงาม ไฟเลือดไปอีกโอ้โหทุกคนว่าไงอะ เซเลก้า2ตัวหวานหวานปะตานี้ ผมเริ่มติดใจกระถาแยกล่างแล้วว่ะทุกคน แม่งถ้าเกิดเรามีเม็ด2อันน่ะมันจะทำให้ทีมเราแม่งเปิด skill ได้บ่อยมากนะ เข้าใจปะ เดี๋ยวเราดูพรสวรรค์สุดท้ายนะครับผมไม่โลตัวแล้วนะผมรอพรสวรรค์สุดท้ายเลย ตาเนี้ย เราได้เซเลก้าตัวเดียวแม่งก็รูปเกมนี่ก็ไปไหนต่อไหนแล้วทุกคน Easy easy อุ้ย เนี่ยทุกคนดูนะถ้าเกิดเรามีเม็ด2อันเท่ากับว่าเซเลก้าเราเปิด2ตัวเข้าใจป่ะแต่เนี้ยคือเซเลก้าเรามันเปิดแค่ตัวเดียวไงมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะ ดูดิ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  นี่ไงเซเลก้ารู้จักเปล่า เซเลก้าแม่งโกงจัดว่ะทุกคนอ้าวเหลือง บอกได้เลยว่าอ้าวเหลือง อันนี้คือปล่อยนะปล่อยยาวๆนะครับทุกคนครับ วีล่าเอาแค่ดาวเดียวพอผมจะไม่ทำวีล่า2ดาวแล้วผมจะหาตัวอื่นก่อนนะครับเพราะวีล่าสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ easy อ่ะทุกคน มัน easy easy อยู่แล้วนะครับ โอเค ลุยโลดครับ ลุยโลดอุ๊ย แทงเข้าไปดิ อุ้ย โอ้ไม่โดนเทลตันนะดิทุกคนแย่แล้วโอ้ย โอ้โหเจ็บหนักเลยโดนกิกซี่ โอ้กิกซี่แรงจริง ไม่เป็นไรนะครับเลือดเหลือ67คือร้องไปงั้นแหละร้องให้แบบ ให้ทีมฝ่ายตรงข้ามคิดว่าชนะนะแต่จริงๆเราสวนได้หมดครับทุกคน เอาบีด โมเลนเนาะมีคนเล่นฉี2โมเลน ผมไม่สนใจนะผมรอดูความสำคัญสุดท้ายเพื่อให้เรายิงกระสุนสำคัญได้นะครับ โอ้โหวีล่า3อ่ะโอเคโอเคโอเค วีล่า3ต่อไปลงหมึกลงอะไรผมว่า บีดมันก็ยังเล่นได้ปกติอะทุกคนผมไม่มองว่ามันมีคนบอกว่ามัน nerf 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 แต่พอไปผมอ่านไปอ่านมาแล้วมันไอ้นี่ อ่านไปอ่านมาแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันเก่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แทงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิโหดูดิยิงสองปืนยิงสองปืน ยิงสองปืน ยิงสองปืน ชิบหายละ อุ้ย ยิง ยิง โอ้โหโดนจังหวะสุดท้ายไอเซเลกา โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนครับ ตึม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 ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าผมทำอะไร ทำสิ่งที่ต้องทำ คือเวลาเราจะย้ายเนี่ยเราต้องเล่นแบบนี้ทุกคนจำไว้เลย นี่คือวิธีการย้ายตัวที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยคือวิธีการย้ายตัวที่ถูกต้องนะ คือเราย้ายทั้งแผงนะครับ เราย้ายทั้งแผงมันจะโหด นี่อย่าลืมมันมีร่างแยกด้วยนะ เนี่ยผมถึงบอกไงถ้าเกิดมันมีเม็ด2อันอ่ะมันจะเปิดแบบทั้งคู่เลย แม่งยิงกันดุจัด โอเค อันนี้อะไรอ่ะทุกครั้งที่ใช้ฮีโร่ใช้1 บาทที่เป็นฮีโร่พิเศษ ฮีโร่ของฝ่ายเราจะได้รับโบนัส HP ฮีโร่นั้นถูกนับเป็นเอกลักษณ์ คืออะไรงง คืออะไรอัตลักษณ์อะไรอ่ะ1 บาทฮีโร่พิเศษกูขายไปตั้งแต่นมนานแล้วเว้ย เข้าใจปะทุกคน ผมขายไปตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว มูลาดไปไกลเลย อุ้ยโอ้โหนี่ไงล่ะ มาแล้วจ้าอุ้ยโอ้โห3 demon ว่ะทุกคนเต็มกราฟเลยว่ะตานี้ จบไหมรอบนี้ โอ้ขอพูดคำนี้เลยนะ GG GG easy ทุกคน โอ้ต้องบอกว่า GG เลยว่ะเกมนี้แม่ง เต็มกราฟ ได้มาแล้วอะ หมาแยกล่างด้วยนะจะบอกให้ <laughs> โอ้หมาสองตัวแยกล่างด้วยนี่เจอไททัน เจอไททันเจอเหล่าไททันเจอเหล่าไททัน เจอเหล่าไททันไปดิ เจอเหล่าไททันไปดิ นี่เก็บดอกเบี้ยอีกโหเอาสุดนะตานี้นะครับ ใครมันจะเล่นกับเราได้วะทุกคน แม่งทีมเราไม่มียักษ์สองตัวทุกคนว่ารั่วไหมล่ะตาเนี้ย ดูดิ โอ้โหตายแล้ว โอ้โหอันนี้มงกุฎไก่นี่อะไรเนี่ยตายเกิดปะ ตายเกิดเด้ใส่เลือดใส่นี่โอ้โห ครบเครื่องตาเนี้ย โอ้โหผมต้องบอกว่าแพ้สะกดยังไงดีกว่าทุกคนตาเนี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย โหได้มาเพิ่มอีกตัวนึงอีกไปกันเรื่อยแล้วทีนี้ทุกคน ขาดเบอร์ดัมว่ะโอเคก็ คือผมว่าเกมนี้มัน auto win แล้วนะดูพรสวรรค์ผมดิฮีโร่เงาแยกล่างได้ตัว5 บาทได้พรสวรรค์โลข้ามเวลคือแม่งไม่มีจุดไหนแล้วที่เราจะแพ้อะ ดูดิม้าแม่งแยกล่างเซเลก้าแม่งแยกล่าง นี่เหล่าไททันเหล่าไททัน เหล่าไททัน เหล่าไททันครับเหล่าไททัน โดเหล่าไททันไปดิโดเหล่าไททันไปดิ โดเหล่าไททันไปดิ โอ้โหเป็นไงหมดทุกลายอ่ะจริงๆใครเข้ามาในรัศมีผมโดนหมดนะ โล1 บาทโอ้โห6บีท ขึ้นเวลต่อครับทุกคนครับไม่ต้องสนอะไรนะเราแค่ขึ้นเวลไปเรื่อยๆครับ3 demon ไปเรื่อยๆก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเราขึ้นเวล9เราค่อยลงนะ โอ้โหสุดจัด นี่ถ้าจะให้ดีเนี่ยวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวม้ามันจะขึ้นมาตรงนี้เว้ย หมดจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยว ม้ามันขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยแบบนี้ไง สวยจัดเฮ้ยเดี๋ยว แม่งสวยจริงแหละแต่คือ แม่งสวยจริงแต่คือเอาเซเลก้าไว้หน้าเลยเหรอไอ้เหี้ยจะโดนไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห ผมบ้าไปแล้วว่ะทุกคนมันเกินควบคุมแล้วว่ะตอนเนี้ย ดูดิมันดีนะเว้ย เนี่ยมันดีตรงที่เวลาเราเล่นเห็นปะมันจะทำให้ตัวเรามันได้มานาเยอะขึ้นเอาง่ายๆผมหาเม็ดอีกชิ้นหนึ่งอ่ะผมเกิดเลยตาเนี้ย ดูทุกคนดูโอ้โหเป็นไงเละ นี่ค่อยๆขึ้นเวลทีละสี่ครับทุกคน โลแค่ทีละครั้งพอนะโลครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นเวลโลครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นเวลนะครับมันจะได้ขึ้นเวลเร็วๆนะ patch นี้จะบอกว่าสนุกไหม ก็มีความแปลกใหม่ตรงพรสวรรค์นะครับแต่เรื่องม้าหกโกงมันก็ ผมมองว่ามันเหมือนเดิมนะไอ้ม้าหกอ่ะมันเก่งอยู่แล้วอ่ะมัน จะพูดว่าเก่งก็ไม่เชิงต้องบอกว่าโกงดีกว่าน่าจะเข้าท่าเข้าทางกว่าว่ะทุกคน เนาะ ผมว่าคำว่าโกงเนี่ยมันน่าจะ โอเค อุ้ย หมาโดดทีนึงเรียบร้อย GG อุ้ยโดนแทงแต่ไม่เป็นไรผมมีม้า2ตัวนี่ทิวลี่ทวิน ทิวลี่ทวิน ม้ายก โหดูดิไหวไหมอะไหวกับม้าผมไหมอะ ไหวกับม้าผมไหมแบบเนี้ย ดูมันเต้นดูมันเต้นดูมันเต้นแม่งเต้นเยาะเย้ยสะใจไหมทีมฝ่ายตรงข้ามเห็นที่มีร้อนนะเต้นท่าเนี้ย เต้นท่านี้นี่โดนเลยนะ โอ้โหแม่งเต้นโคตรแบบโคตรอ้อนอ่ะทุกคนอ้อนๆเลย จริง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราลงม้าไป3ถ้าเกิดเราลงม้า2ดาว2ตัวมันจะมีม้ากี่ตัวม้า6ตัวเลยเหรอ เวอร์ทุกคน เวอร์นะเอาจริง แม่ง เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห โอเค อุ้ยหมึก2ว่ะทุกคนก็ต้องเอานะหมึก2สมุดเขียวโอ้โห ของดีเลยว่ะทุกคน ไปกันต่อม้าเหลือตัวเดียวนะครับผมไม่โลแล้วนะถ้าม้าเหลือตัวเดียวเราปล่อยเลย ม้าเหลือตัวเดียวเราปล่อยเลย โอเคม้าตัวเดียวเราปล่อยครับ เดี๋ยวรอบ้านอื่นแตกก่อนนะเนี่ยบ้านนี้ใกล้แตกแล้วบ้านนี้แตกแล้วเราค่อยโลก็ได้นะครับ จริงๆผมมีโอกาสโลม้าก่อนนะแต่ผมคิดว่าผมมีม้า2ดาวแล้วมันก็เลยอาจจะไม่ได้จำเป็นมากอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวพอเราขึ้นเวล9ได้เราขายเซเลก้าออกนะครับเล่นเป็น6บีท เล่นเป็น6บีท3 demon นะแบบนี้แหละเซตต้นตำรับ อ้าวชิบหายแล้ว ม้าผมมันจะมีดีแค่ตัวใหญ่ปะวะ ไม่น่าหรอกมั้งม้าผมมันก็ระดับแบบ โอ้แต่มันตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่โหดด้วยไง โอเคบ้านนี้แตกม้าออกมาเลยทุกคน สวยจัด บ้านนี้โอเคแตก2บ้านเลย แตก2บ้านม้ากระจายเลยทุกคนม้าหลุดกระจายเลยรอบนี้ โหพอดีคำเลยตานี้ พอดีคำเลยพอดีคำพอดำคีเลยตานี้ เต็มข้อ เต็มข้อทุกคน ผมว่าหมึก3ไม่จำเป็น แต่อันนี้จำเป็นอยู่ โอเค อันนี้ลงลิเลียนะครับลิเลีย โอเค โห เอาเรื่อง อันนี้ไว้นี่ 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 ตามนี้เลยทุกคน โอเค let's go เรียบร้อยครับ GG ตาเนี้ย ใครเจอผมขอให้โชคดีนะ กระถาแยกร่างม้าเต็มแมปนะครับ ดูหมาผมดิ โอ้โห เต็มแมปเลยทุกคน แล้วมันลดเลือดเยอะด้วยนะ ตาเนี้ย โหแม่งลดเลือดตามมาที่เหลืออยู่ด้วยทุกคน โคตรขี้โกงครับ คิดว่าไม่น่าขึ้นเวลต่อได้นะครับ โอเค งั้นผมเล่นแค่นี้นะ ผมเล่นแค่นี้พอนะครับ เล่นแค่เวล9แล้วเราก็ลง10ตัว เป็นเรื่องปกติ อือฮึ ตัวเหลือเยอะปะเหลือ3เหลือ3โลได้นะ ถ้าเหลือ3ก็โอเคอยู่ ม้า2ม้า2อันนี้โอ้โห ทุกคนครับ ทุกคนอยากเห็นม้า6ตัวไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ทุกคนอยากเห็นม้า6ตัวไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ ว่ามันเป็นยังไง ม้า6ตัว แบบเหี้ยมๆเลย ม้าทั้งแมป มาแล้ว ดูดิ เปิด โคตรเอา โอเค แต่ไงม้าผมน่าจะได้เปรียบปะ ม้าผมมีตายเกิด แล้วก็ อุ้ยทำไมแพ้วะ โอ้โห เริ่มแปลกๆแล้วทุกคน เริ่มแปลกๆแล้ว รอบนี้เริ่มแปลกๆแล้วครับ โมเลน โห โมเลน ไม่ได้มีความเก่งเลย โมเลน เหมือนมาเล่นให้ครบๆไปงั้นน่ะ สมุดเขียวใส่มา ล็อกคิว โอเค ก็ ประมาณไหนดี ประมาณนี้ใช่ไหม เอาตัวให้มาอยู่ข้างหน้าดีกว่า เอาตัวให้มาอยู่ข้างหน้าดีกว่า มันจะได้ประมาณนี้อ่ะฮะ โอเค ตัวมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคโห หมาโคตรเยอะ ทุกคนดูดิ เยอะจัดๆนะ เกลื่อนไปหมดอะตาเนี้ย นี่ พลังม้า พลังม้า เฮ้ย ม้าโดนอะไรอะ ชิบหายแล้วม้าไม่ติด berserk ทุกคน บรรลัยไส้ไก่แล้วไหมล่ะตาเนี้ย เฮ้ยผมสู้ไม่ได้หรอ ถามจริง ฮากากเลยทุกคน ตานี้ฮากากเลยครับหมาผมไปโดนหมาไข่วะ ไอ้เชี่ยสภาพผมไม่น่าโดนไข่แล้วนะเว้ยตัวผมอะ ไหนวะ โหแม่งผมไปโดนบ้านอะไรบีด6บีดเจอ6บีด ผมแพ้จะรั่วดิ แป๊บนึงเดี๋ยวคิดหาวิธีกัน เดี๋ยวคิดหาวิธีแก้แป๊บนึงครับทุกคน แป๊บนึงนะเอาม้าแป๊บนึงนะถ้าเราเจอบ้านนี้เราเอาม้าไปชนตัวนี้ตัวเดียวเลยเอาม้าไปชนตัวนี้ตัวเดียวเลยทุกคน ชนตัวเดียวเลย เดี๋ยวผมจะเอาม้าไปชนตัวเดียวเลยทุกคนเอาให้แบบรู้เรื่องรู้ราวไปเลยครับทีเดียวเลย ตาเนี้ย แยกล่างม้าแม่งโหดจริงว่ะ มาทั้งแมป ม้าแม่งมีประมาณ6ตัวได้นะจริงๆถ้าขึ้นเวลอีกนี่ผมอาจจะมีเป็น7ตัวอันนี้เป็นสร้อยเลือดอ๋อสร้อยเลือด เหลืออย่างละ1ใช่ไหม ถ้าเจอบ้านล่างเดี๋ยวเราเอาม้าเราไปไว้ตรงนี้นะครับไว้ชนตรงข้างหน้าเลยแล้วก็ไอ้ม้า full set เนี่ย ผมว่าเราอาจจะต้องเอาม้าเราหลบนิดนึงนะ ทุกคนน่าจะรู้นะว่าประมาณไหน เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ไอ้ม้าตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ โอเค เฮ้ยหมากูล้ม อีหยังวะ โอ้โหชิบหายแล้วม้าเรา โอ้โหงานหยาบแล้วทุกคน เนี่ยสวยแล้ว เชี่ยหมาแม่งโดนเปิดทีเดียวตาย อย่างนี้แย่ครับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วอย่างนี้คือม้าเราต้องเปิดโดดเลยครับทุกคน อย่างนี้ม้าเราต้องเปิดโดดเลยไม่มีทางรอดแล้วนะอย่างเงี้ย เฮ้ยเคียวได้ปะขอเคียวได้ปะ เคียวได้เคียวกูรอดได้เคียวกูรอด โอ้ถ้าไม่ได้เคียวนี่เต็มเครื่องทุกคน โอ้ไม่ได้เคียวแย่เลยเนี่ยแตกเลยนะเนี่ยพูดจริงทุกคนไม่ขำด้วย ไม่ได้เคียวมีแตก จริงๆ เดี๋ยวก่อนนะบีดแม่ง2ดาวครบยังวะ พวกกบพวกอะไรไปไหนหมดเนี่ยเอ้ยแม่งเผลอกดขายลิเลียแล้วกู เวรกรรมละไส้ไก่บรรลัยไส้ไก่เลยอันนี้ ก็ประมาณนี้ วางกลางวางกลางวางกลางไป มาจะได้รู้มั่งว่าใครโหดใครโหดใครไม่โหดตาเนี้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยม้า full set ผมจะล้ม ทุกคน ว่ามันตลกไหมอะ ม้า full set ผมล้มเว้ย ถามจริง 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 ม้า full set ผมเอ้ยทุกคนม้า full set ผมล้มเหลือเชื่อป่ะเกมเนี้ย คืออะไรวะ เฮ้ย บ้า ทีเดียวเลย ม้าใส่เคียวแตก คืออีหยังวะทุกคนกระถ่ายแยกเงาผมโดนคลายเหรอ โอ้โหโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ